ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง arisakaylachannel นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันตอนนี้เราก็อยู่ในเคาน์เตอร์ของน้องทรายนะคะ น้องทรายก็จะทำยำกลับบ้าน
คอหมูเอาไอ้กล่องคอหมูมาก่อน อ่ะ
น้องทรายก็จะมีหน้าที่ทำยำกลับบ้านนะคะ ยำกลับบ้านก็จะอยู่เคาน์เตอร์นี้
พี่แอมไปบอกหลังบ้านเอาน้ำมะนาวให้หน่อย
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นงานกลับบ้านนะคะ งานกล่องกลับบ้าน เยอะมากเลยค่ะ
อือฮึ
ด้านนี้ก็จะเป็นคอหมูทอดนะคะไก่ทอด
ได้ มีกระเป๋าพัทยา เออร้อยเก้าสิบอ่ะสิบเก้า
อ่าหนึ่งทุ่มยี่สิบสามนาทีนะคะ
ไส้กรอกไข่แดงเค็มคอหมูทอด
หนึ่งทุ่มยี่สิบสามนาทีเป็นวันจันทร์เป็นวันอังคารนะคะ
แม่จ๋า ขอกุ้งสดที่หนึ่ง
ตอนนี้เราก็อยู่เคาน์เตอร์ของ
แล้วก็ขอไส้กรอกที่หนึ่งแม่
ดุจดิวกับแม่แตงนะคะ ตอนนี้แม่แตงก็จะยำ หมูยอ เอ่อยำกุ้งสด
มันมันเหลือแค่ที่วงเล็บอ่ะ อันนี้จบมาเป็นนี้เลย รบกวนหลบหน่อยค่ะ หมดสี่กล่องนะ ต้องขอโทษค่ะ คอหมูไข่แดง
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง arisakaylachannel นะคะ
ค่ะว่างๆบินกลับมาไทยก็อย่าลืมมาทานนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่เคาน์เตอร์ยำนะคะ
ที่พัทยาเนาะ ยังไม่กดไลค์นะคะฝากกดไลค์ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ ช่วงร้านหยุดนะคะ แต่ก็น่าจะ ทำคลิปไปดู อาหาร
ทั้งสองคนเนี้ย ตอนมาตอนแรกอะเงียบทั้งคู่เลยนะ
เงียบ <laughs> เงียบ
เงียบยืนแบบว่า เสียงหายใจยังไม่ได้ยินเลยอะ
เงียบจนโดนขโมยคลิปไป
กลืนแบบ ช่วงมาแรกๆอะเงียบกันทั้งคู่เลยนะเสียงหายใจไม่ได้ยิน ยืนทำตัวเป็นแบบว่า
กลัวค่ะ เกรง
เกรงเหรอ
ใช่ กลัว กลัวจะโดนไล่
ดึงไม่ใช่หรอกคุณแม่เราไม่รู้จะพูดอะไรออกไปอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้อะ
พอ พอมีคนแบบว่าเข้ามาให้คำแนะนำเยอะๆอะคุณแม่มันก็เอามา
มี
มันก็เอามาปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ย
ไปโต๊ะสิบเก้านะ ก็มาปรับปรุงใช่ไหม
เขาก็เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาแนะนำอย่างเงี้ย คุยเก่งขึ้นใช่ไหมคะติดตามตั้งแต่แรกๆขอบคุณมาก
ใช่ค่ะ หมูยอ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง arisakaylachannel นะคะ <laughs> แฟนนี่ยิ้ม
แบบว่าเงียบกันยืนแบบว่าเสียงหายใจยังไม่ได้ยินเลยอ่ะ ยืนแบบทำตัวเป็นกำแพงกันอ่ะ
ไม่กล้าค่ะ กลัว
กลัวอะไรอ่ะกลัวกลัวอะไร
กลัวเขาจะดุ
ใครดุ
วันนี้ร้อนไหม
คนทางบ้านนะคะกลัว
เอากลัวหมายถึงว่าพวกเราจะดุอะไรอย่างเงี้ยแบบหลบหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ กลัวแบบไม่ให้ถ่ายค่ะส่วนใหญ่
อย่าถ่ายอย่าถ่ายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่เพราะเคยเดินมาแล้ว
จริงเหรอ
จริงค่ะ
อย่าถ่ายอย่าถ่ายอย่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ช็อกมาตั้งแต่ไอ้สำเพ็งแล้วค่ะ อย่าถ่ายนะ ไปถ่ายแถวแถวสำเพ็งอะค่ะไม่ให้ถ่าย
ขอที่เขาไม่ให้ถ่ายนะเขามีของลิขสิทธิ์เยอะ
ไม่ไม่ที่ร้านด้วยร้านแบบ
ใช่นั่นแหละ
ก็ร้านนั้นเนี่ยที่เล่าให้ฟังอ่ะ
เขาจะมีของแบบติดลิขสิทธิ์เยอะเขาก็เลย
ไม่ร้านยำด้วยร้านนั้นอ่ะ
เอาร้านยำด้วยเหรอ
เออ
สวัสดีคุณจิงซองด้วยนะคะ
นี่นะคะ
เสิร์ฟโต๊ะสิบสี่หน่อยค่ะ
สวัสดีคุณวันเท
อันนี้คือยำ หมูยอนะคะ ยำหมูยอ
ไม่ได้ไก่ทอด
ยำไข่เค็มแดง
เนี่ยเดี๋ยวต้องล้างปูให้เสร็จหน่อย ล้างปูทุกทุกก่อนขึ้น รีบเดียวก่อนแล้วกัน เพราะว่า ล้างมากเดี๋ยวมันจะคาวแบบเขาพอแค่ผ่านน้ำอะ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง arisakaylachannel นะคะ อันนี้คือยำหอยแครงนะคะ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย ยำกุ้งสดค่ะ
มาจากกรุงเทพเหรอสิบสี่ค่ะ บ้านเพื่อนไม่เข้าก่อนใช่ไหมมาร้านก่อนใช่ไหม อืม
เดี๋ยวแม่ส่งต่อได้เลยก็ได้นะ
แล้วให้แม่แม่แม่ไปล้างแก้วกับล้างจาน
ทำไมงั้นนะ
แม่ไปเป็น reception ได้ไหมอ่ะ
แม่แตงอย่าไปเป็น reception นะคะ
reception ตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวต๋อมเดี๋ยวสอน reception น้องใหม่ด้วย ถ้าแม่ทำไม่ผ่านแม่เดี๋ยวแม่ไปล้างจานข้างหลังนะ แม่ไปเดินเชียร์ยำนะ
แม่เดินไปถามลูกค้าเลย รับอะไรดีจ้า
แม่บอกแม่ไปล้างจานจริงเหรอ
คนหลังแม่บอก
อร่อยมากขอบอกเลยนะคะว่ารสชาติจะเป็นสามรสนะคะ จะเป็นสามรส
รถ ใช่ค่ะจะมีสามรถนะคะรถแรกจะเป็นรถสิบล้อค่ะรถที่สองจะเป็นจักรยานนะคะรถที่สามจะเป็นสามล้อถีบ
คืออยากจะบอกรสชาติอ่ะถามเลยว่ายำในความความคิดของทุกคนยำรสชาติเป็นยังไง
สามรส
อ่ะ ยำก็คือยำ ยำไม่ใช่ก๋วยจั๊บ
สองเวอร์กับสี่กล่อง
ยังไม่ใช่ก๋วยจั๊บนะคะ
ยำ ยำก็คือยำ
ค่ะ
ยำไม่ใช่ทุเรียนยำก็คือยำเราไม่สามารถแตกจากคำว่ายำไปได้อย่างอื่นถูกไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ยำไม่ใช่ทุเรียนนะคะ
สิบสี่
บัตรคิวที่แปดสอง
แม่แตงกล่าว
รสชาติเปรี้ยว
ห้าครับ แปดสองห้ายังอยู่ไหม
เค็มหวาน
ค่ะ
ครับ
มีสามรสนะคะ
แค่นั้นเองค่ะ
ลูกค้ามากี่คนครับ
อ๋อยำปูม้าสุก
ได้ค่ะ กินหรือยังอะคะ อีกรูปหนึ่งค่ะ อร่อยไหมอะ อร่อยจริงหรือเปล่า
กินไม่หมดเยอะเกิน
<laughs> โอ้ยโต๊ะสิบสี่
แม่แตงหัวเราะได้ใจ โอเคแม่แตงหัวเราะได้ใจมากเลยค่ะ
ใช่ แม่เดี๋ยวข้ามอันนี้ก่อนเดี๋ยวไปโต๊ะแปดก่อน อืม
เพิ่งได้เข้ามาดูสดเป็นครั้งแรก
ทำสามอันนี้ก่อน ก็เดี๋ยวค่อยกลับ
อันนี้คือบรรยากาศของทางร้าน
บัตรคิวที่แปดสองหกครับ
ดีด้วยนะคะ
แปดสองหก
เวลาประมาณ
อ่ะจบ
สิบเก้าสามสิบ
สิบสอง
แปดสองหกยังอยู่ไหม
นาที
เออ
ครับ ลูกค้ามากี่คนครับ
ไม่พริก ไข่แดงเค็ม
เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่
แล้วก็กลับบ้านหนึ่งปลาร้ารสจัดใช่
โต๊ะเจ็ดเลยครับ
อ่ะเดี๋ยว
ไหม
ไส้กรอกหมูยอ
ด้วย อ่ะใครยังไม่กดไลค์นะจ๊ะฝากกันนิดนึงเนาะ กดไลค์ให้กำลังใจกันนะคะ
ตอนนี้แม่แตงกำลังยำหมูยอนะคะ
นะคะ
หมูยอที่ร้านจะอร่อยมากค่ะ เป็นหมูยอจาก อ๋อ ที่ไหนนะคะแม่ เป็นหมูยอจากที่ไหน ไม่รู้
หมูหมูยอจาก
หนองคาย
Family Mart ร้านข้างๆเนี้ยค่ะ
อ๋อไม่ใช่นะคะ หมูยอจากหนองคายนะคะ
บัตรคิวที่แปดสองเจ็ดครับ
หมูยอของเรานี่เป็นสายพันธุ์หมูยอเลยนะคะ
แปดสองเจ็ด
ค่ะมาจาก
คือ
ยังอยู่
ไหนคะ
หมูยอคลอดลูกเป็นหมูยอเลย
ไหมครับ
อ่าค่ะ
ค่ะ คือไม่ได้เราใช้ไม่ได้ใช้หมูเป็นตัวแต่คลอดออกมาเป็นยอเลย
เชิญโต๊ะสิบเจ็ดเลยครับ
ชอบเนี่ยเป็นยอเลย
เชื่ออะไรไม่ได้สักอย่างร้านนี้
ไก่นี่เราก็ไม่ได้ฆ่านะคะเราเลี้ยงเป็นน่องตั้งแต่ลูกเจี๊ยบเลย
น่อง ค่ะ
จริง
คือ
อ่ะเล่าแล้ว
เอา เหมือนเอาที่ครอบมาครอบไว้ไม่ให้มันหัวออกอย่างนี้หรอ
ชอบอ่ะ <laughs> ซื้ออะ
แม่เดี๋ยวหนูอันนี้หนูใส่หอมให้
ซื้ออ่ะ
นี่คือยำหมูยอนะคะ เป็น signature ของทางร้านนะคะ
ยี่สิบสี่
เมื่อไหร่แม่แตงจะทำทีวีดีออก
อุ้ย
กระโดก
อะไรอ่ะ
นี่เหรอ
ใครเป็นไรอ่ะ
โต๊ะ น่าจะเหมือนโต๊ะแตกค่ะ
ล่วงรู้ตายแล้วอากิมล่วง
วายลูก
อากิมเป็นไรเปล่า เจ็บเลยอากิม
ร้องไห้ไหมนะ
ร้องป่ะไม่ร้องหรอก
บรรยากาศของทางร้านนะคะ เวลาประมาณ เอ่อ หนึ่งทุ่มสามสิบนาทีนะคะ
เจ็บหลังเหรอ ฮะ หนึ่งจุดสี่มาหน่อยค่ะ
ถ้าเกิดว่างๆแม่แตงน่าจะ
หนึ่งจุดสี่ก็คือหมู
ต้องรออ่ะแม่
ทำให้ดูนะคะ
เอ่อ คอหมูทอดนะคะ
เพื่อนๆก็
ยำคอหมูทอด
ไปติดตามได้เลยค่ะ search ทีวีดอกได้เลย เจอเลยค่ะหลาย อี พี มาก จะเจอกับนักแสดงสาวดาวรุ่งนะคะ น้องใหม่ของวงการ
ก็จะมีถ้าคลิปใหม่ๆก็น่าจะรอนะคะนิดนึงเนาะ
อันนี้ห้า
หนึ่ง อืม
ไก่ยังไม่ได้
หนึ่งจุดสี่
แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะคลอดเมื่อไหร่
หนึ่งจุดสี่ไม่สุกเหรอ
อย่างแม่ สี่หรือหนึ่งแม่ดูให้หนูหน่อย
โต๊ะสี่คุณนุ่น คุณนุ่นโต๊ะสี่ใช่ไหมคะ
สี่
ใหม่ด้วยนะคะ
อย่าอย่าเยอะอย่าเยอะ
นี่ค่ะยำ
อ่ะเดี๋ยวจอมสอนวิธีการ
ไม่แม่ก็บอกจ่องเป็นตัวหลักได้นะ
ยำหมูยออร่อยมากเลยค่ะ
ล้างแก้วหลังบ้าน
เอ๊ะไปไหนเนี่ยทำอะไรอยู่อ่ะ เช้ามากเลยเอ๊ะ เขาไปถึงไหนต่อไหนกันแล้ว
ยำหมูยอนะคะ อืม
สี่ห้านะ
ยำหมูยอโคตรอร่อยเลยค่ะ ค่ะนี่คือ ยำหมูยอกับไข่เค็มเอ่อไข่แดงเค็มนะคะ
ดูวองสินะ
ชิ้นก็
อร่อยไหมอ่ะ
ชิ้นหมูยอใหญ่มาก
โอ้โหมากเลยนะหนูไม่เคยไปนะแต่หนูแบบเห็น
ชิ้นหมูยอ ส่วนอันนี้ก็จานนี้ก็เป็นปลา ยำกุ้งสดนะคะ นี่ค่ะไข่แดง ไข่แดงเค็มจะใหญ่มากเลยค่ะที่ร้าน ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง arisakaylachannel ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาให้ทุกท่านได้ รับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ